ต่อไปนี้จะปรับเปลี่ยนวิธีใหม่ แทนที่จะทำตามฤดูกาล จะทำวิธีการปลูกกล้า หว่านข้าว ทำนา นอกฤดูลองดูค่ะ เพราะทำปีไหนปีไหนน้ำก็ท่วมตายหมดค่ะ ก็เลยว่าเอาข้าวมาทำนอกฤดู หลังน้ำแห้งแล้วค่อยมาทำ ไม่เช่นนั้นก็จะตายแบบนี้ทุกปี ต้องเปลี่ยนวิสัยทัศน์ใหม่ ลงมือทำใหม่ เพื่อจะได้แก้ไข ไม่ให้มันตายซ้ำซากทุกปีทุกปีค่ะ เตรียมข้าวพันธุ์แกร่งไว้ทำนอกฤดูนะคะ ตอนนี้กำลังรถกำลังปรับพื้นที่นา ทำนอกฤดู การทำนาดูใหม่ค่ะ วิถีชีวิตชาวนาต้องปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยนะคะ ถึงจะอยู่รอด ทางรอดที่ควรเลือกค่ะ